หน้าหายตาไป7วันไม่ได้ลงคลิปวันนี้กลับมาลงคลิปแล้วจ้าเวลาเดินทางไปทำงานที่จีนเนี่ยเรื่องงานว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะทุกคนแต่เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่กว่า โดยเฉพาะมื้อดินเนอร์ไม่เคยได้มีโอกาสทานอะไรเองเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ทำธุรกิจร่วมกันก็จะพาไปกิน วันนี้ยังถือว่าโชคดีนะไปกินหม่าล่าเอยไปกินอาหารแบบแนวสตรีทฟู้ดพี่อาแล้วก็ลูกๆเนี่ยชอบมากอย่างวันนี้นะคะจะมีเมนูโปรดปรานก็คือซวงช่ายหยูบอกเลยว่าเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยแน่นอนมีความเปรี้ยวความละมุนนะคะ แล้วก็เนื้อปลาจะนุ่มมาก แล้วก็หม่าล่าปิ้งย่างเอยได้อร่อยทุกอย่างนี่แหละนะ ต้นฉบับจากจีนทุกๆ ครั้งเวลาที่กินเสร็จแล้วทุกคนท้องพี่อาจะแบบบวมแล้วก็ป่องมากๆไม่ค่อยสบายท้องเลยเวลากลับห้องแล้วหน้ายังฉ่ำอยู่ย้อนกลับไปตอนกลางวันนะคะพี่อาก็ทากันแดดเลอสกินทับเมคอัพเป็นกันแดดที่พี่อาตั้งใจพัฒนามา 2 ปีไม่แสบหน้าไม่แสบตาจ้ะถึงห้องปุ๊บอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสิ่งแรกที่พี่อาต้องรีบจัดเลยก็คือว่าไฟเบอร์โปรไบโอติกนะคะพรุ่งนี้ตื่นมาท้องจะได้โล่งจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อมากๆ
พี่อา
ยิ่งกินเยอะๆแบบนี้ต้องมีตัวช่วยไม่งั้นไม่สบายตัวแน่นอนในแต่ละวันของพี่อาก็ยังมีอีกเยอะมารอบนี้นะคะ
แพลน
นอกจากจะมาประชุมผู้ปกครองของลูกแล้วมาดูงานที่โรงงานแล้วก็เข้าประชุมกับพนักงานที่บริษัทที่เปิดที่เมืองจีนด้วย
ก็ยัง
มีพนักงานใหม่มาเยอะเลย